Lovely Roblox YandereStory วันนี้จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆได้ฟัง ตอนแรกนะ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเธอคนนี้คือใคร จนวันหนึ่งมีคนบังเอิญทำอะไรบางอย่างในเกม แล้วเธอก็โผล่มา เสียงหลอนๆ หน้าจอพังๆ ภาพดำ ม่วงขาวแบบเก่าๆ ในโลกของเธอ Fun Girl มันไม่มีอะไรที่เป็นปกติเลย เมนูเหมือนพัง ภาพแตก สีซีด ปุ่มต่างๆใช้งานไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับเราด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนใคร เสียงของเธอเหมือนคนที่หลุดจากเครื่องจักร คือไม่เนียนเหมือน เอ ไอ ปกติในเกม แต่ฟังแล้วเหมือนมีสติ สมองและความรู้สึก เพื่อนๆเคยได้ยินไหมล่ะคะ ตัวละครที่เหมือนตื่นรู้ว่าตัวเองอยู่แค่ในเกม ใช่ นั่นแหละ Fun Girl แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่โรงเรียนหรือแค่กับอายาโนะนะ แต่มันเริ่มต้นที่ตระกูลไซโกะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะ ตระกูลไซโกะ ครอบครัวเบื้องหลังเทคโนโลยีล้ำยุคของทั้งเกม วันหนึ่งชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไซโชไซโกะ เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทไซโกะคอร์ปอเรชั่นขึ้นมาค่ะ เขาเนี่ยมีลูกทั้งหมดสามคน ลูกสาวฝาแฝดสองคน และลูกชายหนึ่งคน แน่นอนคนโตของเราก็คือ Fun Girl น้องสาวฝาแฝดของเธอคืออิจิโกะ และน้องชายคืออิจิโร่ แต่สิ่งที่คนภายนอกไม่เคยรู้เลยก็คือไซโชไม่ใช่พ่อที่อบอุ่นแบบบริษัทที่โปรโมท เขาเป็นชายที่ป่วยไข้ บิดเบี้ยว และพร้อมจะทำลายทุกอย่างเพื่อเป้าหมายของตัวเอง และสิ่งที่เขากำลังเตรียมคือบางสิ่งที่เลวร้ายมาก แม้แต่ Fun Girl เองก็ยังไม่กล้าพูดตรงๆว่าคืออะไร แต่ Fun Girl รู้แผนของพ่อเธอ นี่คือชนวนค่ะ เธอพยายามจะเปิดโปงเขา เผยแพร่ความจริงออกไป แต่ไซโชรู้ทัน เขาก็เลยสร้างเครื่องจักรบางอย่างขึ้นมา เครื่องที่สามารถลบกฎของเวลาและอวกาศ และสามารถลบคนออกจากการมีอยู่ได้ด้วย เขาจัดฉากต่อหน้าผู้คน เชิญ Fun Girl ขึ้นมา เธอไม่รู้ว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้จริงๆ แต่เธอคิดว่า อ่ะ มีผู้ชมอยู่ด้วย เธอก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่ทันทีที่เธอก้าวเข้าไป เธอก็ถูกลบออกไปจากโลกนี้ ไม่มีใครจำเธอได้ แม้แต่พ่อของเธอเองก็ไม่รู้ค่ะ ว่าเธอหายไปไหน ในไทม์ไลน์ปัจจุบันที่เกมดำเนินอยู่ เครื่องจักรนั่นไม่เคยถูกประดิษฐ์ขึ้น และนั่นแหละคือสิ่งเดียวที่ต่างไปจากไทม์ไลน์ที่เธอเคยจากมา แต่ถึงจะไม่มีเครื่องนั่น Fun Girl ก็ยังไม่มีอยู่นะคะเพื่อนๆ เหมือนถูกลบแบบถาวร เธอกลายเป็นแค่ความผิดพลาดในระบบ ความทรงจำที่ไม่มีใครจำได้ แต่มีคนหนึ่งที่ยังจดจำเธออยู่ รู้ไหมคะว่าใคร อิจิโกะ ฝาแฝดของเธอนั่นเองค่ะ อิจิโกะได้ละทิ้งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ทรัพย์สิน ตำแหน่งในตระกูล เพื่อตามหาอีกครึ่งหนึ่งของเธอ แม้ Fun Girl จะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเธอไม่มีอยู่แล้ว แต่อิจิโกะไม่เคยฟัง เธอยังคงเดินหน้าตามหาต่อไป เพราะว่าคำว่าฝาแฝดมันไม่ยอมให้ใจยอมแพ้ได้ง่ายๆยังไงล่ะคะเพื่อนๆ และในเวอร์ชันเก่าของ yanderesimulator เท่านั้น มี trick หนึ่งที่กลายเป็นตำนานเลยค่ะ เห็นเขาว่ากันนะว่าถ้าเข้าโหมด debug ไปแล้วเนี่ย เมื่อ debug ทำงาน และเรากำลังเดินอยู่ในโรงเรียน ลองพิมพ์คำว่า fun บนคีย์บอร์ด สิบ ครั้ง ทันทีที่ครบทุกอย่างจะเปลี่ยนไป นี่อาจจะเป็นรหัสหรือว่าคำเชิญเธอก็เป็นได้นะคะ หน้าจอจะค่อยๆดำทึบ ภาพสีเพี้ยน สีจนหลอน เสียงจะหายไป แล้วค่อยๆแทนที่ด้วยเสียงของเธอ ก็ไม่รู้ว่าใครในนี้เคยลองกันบ้างหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆเจ้าของช่องไม่เคยนะคะ Fun Girl จะพูดกับเรา เธอจะไล่ตาม อ่า ไล่ตามอายาโนะนั่นเอง บางคนบอกว่าเธอแค่ตามอายาโนะนั่นแหละ แต่บางคนบอกว่าไม่ เธอต้องการคนที่เข้ามาในโลกของเธอ อุ้ย ออกแนวหลอนนะนี่ Fun Girl เนี่ยไม่เหมือนใครในเกมนะคะ เธอรู้ว่าเธออยู่ในเกม เธอรู้ว่าเธอถูกลบ และรู้ว่าเธอไม่ควรจะมีอยู่ แต่เธอก็ยังพูดกับเราค่ะ แบบที่ไม่ใช่แค่บทในเกม เป็นการสื่อสารจริงๆ แน่นอนนะคะ บางคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นแต่อย่างใดอะนะ เพราะว่ากลับมองว่ามันเป็นการเพิ่มบางสิ่งที่ไม่จำเป็นของผู้สร้างด้วยซ้ำ พูดกันตามความจริงแล้ว เธอเป็นแค่ Easter egg ในเกมก็จริง แต่ในความรู้สึกของเราทุกคน กลับมีคำถามที่ตามมาว่า แล้วเธอคือใครกันแน่นะ เสียงของความทรงจำ ผีในระบบ เอ ไอ ที่ตื่นรู้ หรือเป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่พ่อของเธอไม่ต้องการให้มีอยู่ เพื่อนๆว่ายังไงคะ ถ้าเพื่อนๆได้เจอ Fun Girl ขึ้นมาจริงๆ แล้วเธอถามว่า Why are you still here? เพื่อนๆจะตอบเธอยังไงล่ะ เอาเป็นว่าถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทำต่อด้วยการกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วคอมเมนต์มาเลยค่ะ ถ้าวันนี้สาวก yanderesimulator ทุกคนเข้าเกม แม้ว่าเธอจะยังมีอยู่หรือไม่ก็ตาม เพื่อนๆจะลองพิมพ์คำว่า fun ดูไหมคะ